ก็ต้องกล่าว สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กิลวอร์วันเสาร์ระหว่าง AsOne เจอกับลูกแมวนะครับผมกิลแคทครับเดี๋ยวไปดูสภาพกันในเกมเลยนะตอนนี้คือคนยังมาไม่ครบเลย ตีรองก็มี15มันเกิดอะไรขึ้นเจอกันในเกมครับวันหยุดยาวนะวันหยุดยาวอย่าไปคิดเลยมาก ก็ FC น้องแคทนะครับไป ทุกคนเตรียมตัวห่อเหินเดินอากาศครับผมอีก7วิครับ โอเคจะมาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวไปห่อเหินเดินอากาศกันนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขี่ม้าก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยไปบินตรง
โอเควิ่งครับ โอเคสำหรับอาชีพดาบแดงแล้วก็อาชีพเบญจพิษนะครับเราบินถึงตรงกลางได้เลยครับ
ลานหิมะ
เราเป็นอาชีพที่บินเร็วสุดในเกมนะโอเค
ไปครับบินเลย
ถึงตรงกลางแล้วมาขอบมุมเลยครับเห็นเบอร์8 ไหมปาร์ตี้หลักทุกคนครับตรงเบอร์8ด่วนเลยครับปาร์ตี้หลักทุกคนครับเบอร์8ด่วนครับปาร์ตี้หลักทุกคนเบอร์8ด่วนครับบินมาเลยครับช้าไปแล้วครับ
ไปจุดสี่เลยไปจุดสี่เลยจุดสี่เลย ที่เราไปจุดสี่ครับ จุดสี่ เขาเริ่มรวบมอนแล้วนะขอเริ่มรวบมอนแล้วโอเคเดี๋ยวเราเตรียมไปโดดทับนะเตรียมไปโดดทับเตรียมไปโดดทับ
โอเคโอเคเข้าไปร้านติเลยครับจุดสองเขาเริ่มรวบมอนรอเขารวบมอนก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอเขารวบมอนให้เราก่อนโอเคเอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตามเบอร์4เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เตรียมโอเคเขารวบมอนแล้วเขารวบมาให้เราละ มาเลยครับมาจุดสี่ขวาล่างเลยจุดสี่ขวาล่างเลยจุดสี่ขวาล่างจุดสี่ขวาล่างจุดสี่ขวาล่างกดเพลิงกุฏิเลยกดเพลิงกุฏิมาถึงแล้วกดเพลิงกุฏิเลย
โอเค โอเค คนเขาน้อยฮะ โอเคกดเพลิงครับกดเพลิงครับปาร์ตี้หลักกดเพลิงครับปาร์ตี้หลักกดเพลิงครับ
กดเพลิงกุฏิเลย
โอเค1 ถึง 4 ulti ครับปาร์ตี้หลัก1
กดเพลิงกุฏิเลย
ถึง 4 ulti ไปครับ1 ถึง 4 ulti ไปครับ1 ถึง 4 ulti ไปครับส่วนแทงครับเห็นเบอร์1ไหมเบอร์1สวยงามมากครับตามเบอร์1 ไปครับ
จุดสามเป็นไงบ้างพี่จุดสามเป็นไงบ้างซ้ายล่างเป็นไงบ้างไม่มีเวทใช่ปะผมจะได้กลับไป
พี่ดุ๊ก โอเคปาร์ตี้หลักครับกลับจุดหนึ่งครับมอนหมดแล้วปาร์ตี้หลักครับกลับจุดหนึ่งครับมอนจุดแล้ว
ครับสี่ว่างครับ วันนี้ว่างอยู่
ปาร์ตี้หลักครับกลับจุดหนึ่งครับมอนหมดแล้ว
ว่างกลับมาจุดสามกลับมาจุดสามกลับมาจุดสามด่วน
ปาร์ตี้หลักครับกลับจุดหนึ่งครับผมมอนหมดแล้วครับ
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างมอนรูปกลางรูปมอนให้อยู่
โอเคทำไมเขาได้มอนเยอะกว่าเราอะเนี่ย
ร วบมาตรง
ไม่เป็นไร
เอาจาร กดเพลิงกดเพลิงแล้วกดอันติเลย
ปาร์ตี้หลักครับจุดหนึ่งเลยครับเบอร์4สวยครับรวบมอนให้เลยขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับผมสแมัชแดนนะโอเคทุกคนมาชาร์จ
กดเพลิงแล้วกดอันติเลย
skill เลย ยัด skill เลยยัด skill เลยอ้าวปาร์ตี้หลักครับผม 5ถึง 8ครับ 5ถึง 8ครับมี ulti จ่าย ulti ครับ 5ถึง8มี
เร็วเร็วรีบเคลียร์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  มี skill อะไรใส่ก่อนเลยเร็วๆโฟกัส
ulti จ่าย ulti เลยครับ
ที่แม่ทัพนะโฟกัสที่แม่ทัพเป็นหลัก
5ถึง 8มี ulti จ่าย ulti เลยครับรีบเคลียร์มอนครับเราจะได้ขึ้นข้างบนกันไปเก็บมอนข้างบนต่อ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงข้างบนน่าเยอะป่ะเพราะตรงนี้มันไม่มา wave ล่างนะมันไม่มา wave ล่างเลย
โอเคครับอ้าวปาร์ตี้หลักครับขึ้นข้างบนครับเหลืออีกหนึ่งกองเห็นไหม
เขาเริ่มมาแล้วนะ
โอเค
โอเคโอเคผม
เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว
โอเคครับเบอร์7เบอร์5 ครับเปิดตัวทองโดดใส่เลยครับแทงทุกคนเปิดตัวทองเดือดใส่เลยครับ
โอเคตรงนี้ของเราหมดแล้วพี่ตรงนี้ของเราหมดแล้วเราขึ้นข้างบนแทนเลยเราขึ้นข้างบนแทนพี่เราเอามอนอยู่ข้างบนหมดนะ
754 ครับทุกคนตาม 754 ไปเลยครับ damage ทุกคนครับรวมตรงเบอร์8เอามอนก่อนครับเอามอนก่อนครับเห็นมอนธนูไหมโฟกัสมอนธนูเป็นหลักครับ
ข้างบนหมดนะ หมดแล้วเอามอนทะลุนะ
ตอนนี้เปิดจิตเหมันครับ support ครับเปิดจิตเหมันครับคนเราล้มครับจิตเหมันครับ โอเคสวยงามครับเล่นเลยครับผมเล่นไปเลยเล่นไปเลยฆ่าคนเขาให้หมดครับผม
เล่นเลยขึ้นมาบันไดกลางครับขึ้นมาบันไดกลาง
กระบี่ครับกระบี่ครับกระบี่ตามเบอร์8มาครับกระบี่เบอร์8ไหมกระบี่ครับค่อยๆเดินเดินกระดึบกระดึบมาครับ
รวม เลยครับรวม กับที่หนักเลยรวมกับที่หนักเลยรวมกับที่
มาที่ 8ครับกระดึบกระดึบมาครับตรงเบอร์8เอา slash เข้าไปเลยครับปาดเข้าไป slash เลยครับตามปาราโซ่เลยสวยครับปาราโซ่ตามเข้ามา slash เลยครับเนี่ยแนวหลังเขาเพียวๆเลยนุ่มๆนิ่มๆอร่อย
พี่เลิฟโอเคพี่เลิฟฆ่าตรงหลังเมื่อกี้เห็นจะซิงเกิลโล
โอเคเน้นหลังเน้นหลังเน้นหลังเท่านั้นจัดเลยครับจัดเลยครับ
ฆ่าอะไรเงี้ยเนี่ย
โอเคคนเขาจะหมดแล้วพอคนเขาข้างบนหมดแล้วนะครับเราจะกรุ๊ปกันนะปาร์ตี้หลักกรุ๊ปบันไดบนนะปาร์ตี้รองกรุ๊ปบันไดล่างนะวันนี้เราได้มอนค่อนข้างน้อยนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคนเราน้อย
ทิ้ง ออก ทิ้งออก
โอเคเราฆ่าเขาเลยครับเราเคลียร์ข้างบนให้หมดนะไม่เล่นลงบันไดนะครับเราไม่ลงบันไดนะเราเล่นแค่โซนข้างบนนะครับปาร์ตี้รองเล่นกันก่อนได้นะ มาครับเราเหลือเวลานะโอเคเห็นผักกาดหอมไหมจับผักกาดหอมหน่อยสิ
ประกาศหอมประกาศหอมจะตายแล้วโลจัดเลยโลจัดเลยมันมีฮิวอยู่
เอามากินเอามากิน เอ้ยเลือดมันเด้งไม่หยุดเลยอ่ะเอ้ยหลีเอ๋อมันเล่นดีจังวะเอ้ย
เฮ้ยฮิวที่จัดเลยอ่ะ
ลี่เอ๋อเหรอเอาว่ะ
มันมีอันนี้ไง Angel Calling ไง
จักรพรรดิปริญญา ว่ะ
Angel Calling ฮิวให้อยู่โอเคเป็นร่มนะเอ้ยเป็น
ใช่ใช่โอเคเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆเรามีเวลาเล่นเรามีเวลาเล่น
คุย นะคุยนะ คุยนะ
โอเค
คุยนะ
เดี๋ยวพอ 16 นาทีนะครับขออนุญาตให้แทงทุกคนนะครับเก็บกระโดดกับตัวทองไว้นะครับโอเคสวยแล้วอ้าวทุกคนครับตามเบอร์8ครับไปบันไดบนครับปาร์ตี้รองครับเต็มไปบันไดล่างครับเอาเข้าตรงกลางยังมีคนอยู่เห็นไหมค่าตรงกลางก่อนครับ
มีคนคุยแล้วมีคนคุยแล้ว โอเคตายตายตาย
คูลูลิงเนี่ยครับค่ายหมดเลยครับ
พี่เงาพี่เงาพี่เงาคอมโบมันคอมโบมันจะตกไปแล้วมันจะตกไปแล้วฆ่ามัน
โอเคครับ เอาให้หมดครับ
มันโรจัดมันโรจัด
โอเค
โอเคตายโอเคพี่สวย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 
โอเคครับปาร์ตี้หลักครับผมปาร์ตี้หลักครับไปรอลานดินตรงบันไดบนครับปาร์ตี้รองบันไดลานดินบันไดล่างครับพี่ดุ๊กครับสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค
บินอยู่ไหนครับพี่ดุ๊ก
เขาอยู่บันไดบ้านฝั่งเขาอยู่ลานดินฝั่งบ้านเขา
โอ้โหเขาอยู่จุด2เยอะมากๆเลยว่ะ
จุดสองเต็มนะฮะ
ครับเบอร์ 2ยังเล่นเพลินอยู่โอเคจุด2เต็มเลยครับจุด3นะครับพี่ดุ๊กฝากพี่ดุ๊กไปดูจุด3ทีครับ
จุดสอง สักครู่นะสักครู่
จุด3เป็นไงครับพี่ดุ๊ก
กำลังบินนะ
ครับ
<laughs> สักครู่สักครู่
เปลี่ยนแผนเลยดีกว่า
เอาแล้วผมต้องช้านิดนึง
มาทุกคนเชื่อมั่นในผมใช่ไหมปาร์ตี้รองครับทุกคนครับมารวมบันไดบนครับปาร์ตี้รองปาร์ตี้หลักบันไดบนหมดครับ
เอ่อ
จุดสามว่างนะพี่จุดสามว่างจุดสามว่างจุดสามว่าง
โอเคไม่เป็นไรปาร์ตี้รองปาร์ตี้หลักครับบันไดบนบันไดบนตรงเบอร์8ไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ข้างบนบันไดบนบันไดบนที่พื้นนะถูกแล้วปาร์ตี้รองด้วยปาร์ตี้รองมาครับเราจะบุกไฟบ้านเขาทั้ง2เลนเลยเราจะบุก
จุดสามว่าง
ไป
ไฟบ้านเขา2เลนเลยเราจะบุกไฟบ้านเขา2เลนเลย
พี่ดูอาจจะเอ๊ะ มีให้มีคนมาดูตรงนี้คนหนึ่งแล้วจุดสามอ่ะเดี๋ยวเราเอาจุดสองเสร็จไปเอาไฟสองอันเราจะเอาไฟสอง
ปาร์ตี้รองมายังปาร์ตี้รองมายังตัวเลขครับตัวเลขตามเบอร์ 8 ตัวเลขตามเบอร์8เรายังไม่เข้าเรายังไม่เข้าเรายังไม่โดดเข้านะเราค่อยๆตามเราค่อยกระดึ๊บไปเล่นเขาไปเรื่อยๆ
ตอนที่เราตามถึงมาเดี๋ยว
เล่นเขาไปเรื่อยๆปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองมาหรือยังมีเวลา20วิปาร์ตี้รองขอเร็วกว่านี้
กำลังจะโดดเข้ากำลังจะโดดเข้าอยู่ขอบอยู่ขอบ
โอเคโอเคเอางั้นเข้าเลยปาร์ตี้หลัก 3 2 1ตัวเลขทั้งหมดโดดไปตรงกลางตัวเลขทั้งหมดโดดไปตรง
ถึงเวลาแล้ว
เขา
กลาง 1-4
ไปพี่
อยู่กลาง
ulti 1-4 ulti
เป้ไปเป้ไป
เขาอยู่ตรงกลางเยอะไหมพี่
สู้กับใครอยู่ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปใครเล่นตรงกลางเล่นไปก่อนได้นะครับสวยงามครับปาร์ตี้รองครับมาด้วยครับเอาไฟบ้านเขาครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วน้อง
โอเคโอเคโอเคเอาทุกคนตีหลักตีรอง
พี่กดเพลิง
จุดสี่ว่างนะ
ตีหลักตีรอง ulti เพลิงเพลิงแล้ว
เลยเพลิง
ulti เพลิงแล้ว ulti เลยเรารีบเอาบอสตัวนี้ออกเรารีบเอาบอสตัวนี้ออกเพลิงแล้ว ulti เลยเพลิงแล้ว
เลย ติดใส่ เร็วเร็วเร็วรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ulti เลยโอเค ulti ไปเลย ulti ไปเลย โอเคพอเสร็จบอสตัวนี้แล้วขึ้นตรงกลางแล้วไปเอาไฟบ้านเราพี่ดุ๊กไฟบ้านเราเป็นยังไงเอาทุกคนขึ้นกลาง
ไฟ ว่างไฟว่างไฟว่างตอนนี้เมื่อกี้ตอนแรกเห็น
ไฟบ้านเราว่างไหม
ไฟ
จุดสี่ก็ว่างนะจุด
พี่ดุ๊ก
จุดสาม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 เป็น
สี่ว่าง
จุด 3 ว่างใช่ไหมพี่ดุ๊ก
ไงพี่จุดสามไฟ
จุดสามเขากำลังไปฮะ
โอเคครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองทุกคนไปจุด3ครับเราทันเราทัน
โอเค กลับ อยู่ทันอยู่รีบออกจากสนามนะต่อสู้ด่วนไปพี่มาแล้ว
เราทัน พวกเราโคตรเก่งทุกคนบินเลยทุกคนบินเลยเบอร์8ไหมเบอร์8ถึงแล้วนะเบอร์8ถึงแล้วนะ
บินไปเลยบินไปเลยบินไปเลยใครเอาสถานะ
จุดสาม จุดสามเต็มฮะ
จุด3 บอสเหลือ10 บอสเหลือ
บินไปแล้ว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 
ผมเข้านะ
10ใครถึงแล้วใส่เลยใครถึงแล้วใส่เลยใครถึงแล้วรีบใส่เลยรีบใส่เลยใส่เท่าที่ไหวใส่ได้โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวกลับจุดหนึ่งบ้านเราใครมาเติมไม่ทันไม่เป็นไรครับไปจุดหนึ่งบ้านเราเลยไปจุดหนึ่งบ้านเราเลยส่วนปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองอยู่ไหน
มาทับแล้วผมทับแล้วผมทับแล้วผมทับแล้ว ที่ลองตอนนี้กลับไปจุดกลางจุดสามกำลังกลับไปจุดหนึ่งกำลังไปจุดหนึ่ง
โอเคโอเคกรุ๊ปจุดหนึ่งไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรเสมอไปยอมเสมอไป
ไปจุดหนึ่งเลยไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเลยสายฟ้าสายฟ้า
โอเคโอเคเอาหนึ่งบ้านเราก่อนเพราะเมื่อกี้เอากรุ๊ปจุดสามเยอะเดี๋ยวเขาจะมาเอาหนึ่งบ้านเราด้วยมั้งเอาได้อยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเคสวยสวยอยู่
โอเค เขาเอาจุด10แล้วเราเอาจุดหนึ่งเลยเรามีโอกาสเอาจุดหนึ่ง
โอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือ
เรามูช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไม่เราต้อง3,000หน่อยไงตอนนี้เรา3,000เขา3,000 แล้ว
ใช่ 3,000แล้ว3,000แล้วได้ตัวนี้3,000ละ ยกเว้นมันโดดเข้ามาแล้วมันฟุกอะ lucky shot อะ2 vs 80อะ
น่าจะหมดแล้วแต่เราก็จะโอเคเอาให้ได้
โอเคบอสเป็นของเราครับ
โอเคได้โอเค
ทุกคนเล่นเลยเล่นไปเลยตอนนี้ทุกคนเล่นเลยครับ เฮ้ย
โอเคมันกลับนะมันไม่มาบุกต่อนะ
โอเคครับ ปฏิหลักครับ ปฏิหลักครับปฏิหลักครับเหมือนเดิมครับผมบันไดบนปฏิรองบันไดล่างเหมือนเดิมครับแล้วก็พี่ดุ๊กครับหากรุ๊ปเขาครับ แล้วก็ขออนุญาตเลยนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนการเล่นนะนิดนึงนะ
เคลียร์คนเขาไปนะเคลียร์คนเขาไป
เดี๋ยว ปฏิหลักนะครับผมปฏิหลักทุกคนอ่ะอยู่ที่บันไดบนไว้นะครับยกเว้นกระบี่กับเบญจพิษนะกระบี่เบญจพิษครับลองตามเบอร์8มาหน่อยนะ
ไปครับไปครับตามเบอร์ 8มาตามเบอร์
เดี๋ยวเราผมขอ test damage หน่อยนะวันนี้ไม่เป็นไรครับเราแต้ม 3,000 แล้วเราเล่นได้ครับเราเล่นได้แล้ว
8มา คือเจอใครก็ชนครับเจอใครก็ชนไว้ก่อน เก็บไว้อยู่
ปฏิหลักครับตามเบอร์8โอ้โหปาราโซเร็วมากลูกพ่อทุกคนครับมาตรงเบอร์8 นะครับปฏิหลักครับ
โอเคครับ ตามเบอร์8 มาตามเบอร์8 มา
ขอแค่กระบี่กับขอแค่กระบี่กับ
ผมเห็นเป็นตัวพิษสองตัว
เบญจพิษครับขอแค่กระบี่กับเบญจพิษครับตามเบอร์8แค่กระบี่กับเบญจพิษครับขอแค่กระบี่กับเบญจพิษครับ
เรียบร้อย
ขอแค่กระบี่กับเบญจพิษครับผมโอ้โหมาหมดเลยทุกคนรักกูมาก
โอเค ไป เรา ไปบันไดล่างตามมา
ๆโอเคกระบี่มาแล้วกระบี่มาแล้ว
ที่ลงมา
ถั่วงอกคู่มาแล้วโอเคพี่บุญมาแล้ว เอาโอเคนอกนั้นครับถ้าไม่ใช่กระบี่กับเบญจพิษนะไปอยู่บันไดบนครับพี่น้ำกับบันไดบนพี่น้ำแล้วก็เดียรองครับกับบันไดบนครับ
หัว เนี่ย
อ้าวกระบี่เบนไปครับกระบี่เบนครับตามผมมาหน่อยพี่ดุ๊กเขาอยู่ไหนกัน
หัวอะไรมัน
เขาอยู่กลางเนี่ยเขาอยู่กลาง
เขาอยู่กลางเหรอเฮ้ยงั้นเราลองเล่นงี้เลยดีกว่าตีหลักที่ลองขึ้นข้างบนเลยครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้ลองขึ้นข้างบนทุกคนเลยครับขึ้นข้างบนหมดเลยขึ้นข้าง
ที่ ใหญ่ที่นึง
ไป
บนหมดเลยส่วน damage ครับกระบี่รอฟังคำสั่งเบอร์8กระบี่รอดูเบอร์8นะกระบี่รอดูเบอร์8นะ
ไปครับเราบินโดดไปเลยครับโดดไปตรงกลางเลย
โอเคครับตามมาตามขึ้นมาเลยตามขึ้นมาเลย โอเคเห็นไหมเห็นไหม support บานเลย
จะตายหนักผมว่า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาบันไดบนเยอะบันไดบนเยอะบันไดบนเยอะโอเค
support บานเลยเข้าไป slash slash support พัดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาแนวหลังค่อยแตกเอาแนวหลังค่อยแตก
skill ผมไปเลย โอเคโอเค
โอเคสวยสวยสวยแนวหลังอีกอลิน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 ฆ่าแค่แนวหลังฆ่าแค่แนวหลังเราโฟกัสแค่แนวหลังกระบี่โฟกัสแค่แนว
เนี่ย
โอเคตายแล้ว
หลัง โอเคโอเค โอเคไม่แย่ไม่แย่
อะไร
สวยสวยเอาแค่แนวหลังเอากรุ๊ปใหญ่เขาเริ่มขึ้นมาโอเคทุกคนกลับตรง
มันมีคนมาบวกอยู่หน้าบ้าน
บันไดล่าง
กลางกลับตรงกลาง
บันไดล่างมีคนบันไดล่างมีคน
ตีหลักตีกองตีหลักตีรองกระจายอยู่ตรงกลางครับกระจายอยู่ในสี่เหลี่ยมตรงกลางตีหลักตีรองกระจายอยู่ในสี่เหลี่ยมตรงกลางส่วนกระบี่เบญจพิษเหมือนเดิมเบอร์8เฮ้ย slash สวยอยู่นั่นอ่ะกระบี่เบญจพิษเหมือนเดิมนะเล่นใกล้ๆเบอร์8ไว้นะเล่นตรง
ใส่กันมา
เขา
ที่มีแบบ
เล่นสี่เหลี่ยมนอกนะเขาเล่นสี่เหลี่ยม
โอเคโอเค
โอ้รู้ทาง
หน้าบ้านผมโอเคเขาเล่น
เสียงใครกระตุกจังเลยอะพูดขึ้นมามีอะไรเปล่าคน
เขาอยู่หน้าบ้านเขาอยู่หน้าบ้าน
โอเค โอเคตอนนี้เล่นไปเลยครับเราเล่นแคมป์อีกแล้วไม่เป็นไรวันนี้เรา def ให้อยู่นะ ฝึกไปฝึกไปกระบี่ครับตามเบอร์8กระบี่ตามเบอร์8ถั่วงอกคู่สวยตามมาตามมานี่แนวหลังเขาเพียวๆเลยแนวหลังเขาเพียวๆเลยเอา
โอ้
support ออกก่อนเอา support ออกก่อนเราโฟกัส support แล้วไม่โฟกัสพัดแล้วนะเอา support ออกก่อนเอาโอเคกระบี่ครับกระบี่กระบี่เบญจพิษ ulti ไปกระบี่เบญจพิษ ulti ไปเอาแนวหลังเขาออกไปเลย
หวานขาดทีเดียวหายอะไรเนี่ย
เอาแนวหลังเขาออกเอาแนวหลังเขาออก
ประกันหวาน
อ้าวโอเค
หายรู้
โอเคโอเคเอาทุกคนถอยทุกคนถอยกลับตรงกลางทุกคนถอยกลับตรงกลางพอแล้วพอแล้วถอยกลับตรงกลางถอยกลับตรงกลางทุกคนถอยกลับตรงกลางทุกคนถอยกลับตรงกลางเห็นไหมเอใครเนี่ย
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางใครตายคนหนึ่งก็คือตรงกลาง
มิกกี้โปริงเนี่ยฆ่ามันทิ้งทีโอเคสวยงามครับถอยกลับตรงกลางครับถอยกลับตรงกลางครับยกเว้นกระบี่กระบี่กับเบญจพิษเบอร์8เหมือนเดิมกระบี่เบญจพิษเบอร์8เหมือนเดิมกระบี่เบญจพิษเบอร์8เหมือนเดิมกระบี่เบญจพิษเบอร์8เหมือนเดิมนอกนั้นเล่นตรงกลางนอกนั้นเล่นตรงกลางกระบี่เบญจพิษเบอร์8เหมือนเดิม
ไม่ได้ ไม่ได้ยิน
เราเล่นเลาะเข้าไปเรื่อยๆเราเล่นเลาะเข้าไปเรื่อยๆฝึกฝึกฝึก ฝึกโอเค
อีก5 วิอีก5 วิเตรียมตัวบอสจะเกิดแล้ว
โอเคโอเคแทง1-4โดดกลับไปตรงกลางครับเปิดวงทองตรงกลางเลย 1-4
กดเพิ่มกดจิตเลยกดเพิ่มกดจิตเลยเพิ่มจิตเลยเพิ่มจิตเลยเพิ่มจิตเลย
1-4ครับ ulti ไป 1-4 ulti ไป
เพิ่มจิตเลยเพิ่มจิตเลยเพิ่มจิตเลย
โอเคนอกนั้นเรากระบี่ครับมา slash ตรงเบอร์8ครับมา slash ตรงเบอร์8ครับถ่วงเวลาคนเขาไว้ครับ5-8 5-8ครับ5-8 ulti 5-8 ulti ครับ5-8 ulti เลย5-8 ulti เลยแล้วแทงครับคนไหน ulti เสร็จแล้วโดดมาตรงเบอร์8ครับโดดมาตรงเบอร์8ครับแทงคนไหน ulti เสร็จแล้วโดดมาตรงเบอร์8ครับ โอเคเราได้บอสครับเราได้บอสครับอ้าวตอนนี้ฟรีครับผมระหว่างฟรีสไตล์ครับกระบี่กับเบญจพิษครับตามเบอร์8ให้ทันครับกระบี่ครับกระบี่เบญจพิษครับตามเบอร์8ให้ทันครับ
โอเคเราได้โอเค ดีดีดีครับดีดีดี
เราต้องอยู่ข้างหน้าเพื่อนเสมอนะเราต้องอยู่ข้างหน้าเพื่อนเสมอไหมเห็นไหมผมตีซับอยู่กระบี่เบญจพิษครับโอ้โหปลาส้มเงาจังวะ โอเคสวยงามครับสวยงามครับเอาแค่แนวหลังเขาครับกระบี่เบญจพิษครับส่วนนอกนั้นสู้แนวหน้าเราดันเขาไปเรื่อยๆครับผมเราวันนี้เรามาฝึก
แฮปโป้
damage ของเรานะ
เลสโก้
โอเคโอเคสวยครับ
อะไรสักอีก
กระบี่เบญจพิษครับผมเห็นเบอร์8ใช่ไหม
ปากคอ
คนที่เหลือนะคนที่เหลืออยู่ตรงเบอร์1ไว้นะเบอร์1มาเล่นละอ้าวกระบี่เบญจพิษเราล้วงแนวหลังเราล้วงแนวหลังหน้าที่เรา
ขนแมวขนแมว
โอ้ผมล้วงแท้งเฉยเลยกูทำอะไรเนี่ย โอเค โอเค
ตายต้องตามมาทำไมวะเนี่ย
โอเคหมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้ต่อ
สวยงามครับสวยงามครับได้อยู่ครับโอเคสแม็กแดดก็เบญจพิษนี่นะเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะว่าเขาอยู่ไหนบ้างทุกคนเล่นไปก่อนนะ
ตาตูดไปดิตาตูด
เฟดมอนปาร์ตี้ลองโดนเขา
ตาตูด
ulti ใช่ไหมวันนี้ โดนเขา ulti สวนไปใช่ไหมเฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนไม่โดน skill นะเหมือนเขาล้มก่อนหรือเปล่าเพราะนี่มีไม่ทัน
เขาทำไมเขาได้มอนเยอะจังอะ เขาได้มอนเยอะมากเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมจบแล้วนะสนามบนเราชนะแล้วโอเค
ดูใหม่
GG ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม ตอนนี้สนามบน
วันนี้คนพอๆเราชนะพอๆด้วยประมาณ 90ประมาณ94
เรากลับมาตึงละ โอเคจบครับ93 94เหรอโอ้ยเสมอเสมอกัน
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณกิวแคทมากครับสวัสดีฮะ
อุ้ย